รีวิวการเที่ยวสิงคโปร์ง่ายๆได้ด้วยตัวเอง ในแบบฉบับเที่ยวสบายๆกับผู้ใหญ่ ด้วยการเดินทางโดยรถ GrabCar และแท็กซี่นะคะ ราคาจะถูกจะแพงแค่ไหนนั้น เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
การมาสิงคโปร์รอบนี้นะคะ เรามากับบรรดาแม่ๆที่ค่อนข้างสูงวัย ดังนั้นการเดินทางหลักๆ เราจะเน้นเดินทางโดยรถ GrabCar นะคะ เพื่อความสะดวกสบายค่ะ ก่อนที่เครื่องจะ landing ลงสนามบินชางงีนะคะ เราจะมองเห็นวิวของช่องแคบสิงคโปร์ ซึ่งจะมีบรรดาเรือสินค้าลอยอยู่เต็มน่านน้ำของช่องแคบสิงคโปร์เลยค่ะ เป็นวิวที่สวยงามมากๆค่ะ
สนามบินชางงีจะมีทั้งหมด สี่ terminal นะคะ ซึ่งรอบนี้เราเดินทางโดยสายการบินไทยไลออนแอร์ค่ะ จะพาเราไปลงที่ terminal สาม นะคะ พอลงเครื่องคุณแม่ก็ตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ ไม่เคยเห็นสนามบินใหญ่ขนาดนี้มาก่อน จากนั้นเราก็มารอ Skytrain เพื่อทำการผ่านตมนะคะ
ต้องทำการแสดงตัวผ่านตมก่อนนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้จะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ประเทศที่สามารถผ่านตมแบบ automatic รวมทั้งพาสปอร์ตไทยด้วยค่ะ
รับกระเป๋าเสร็จก็สามารถที่จะเดินออกจากประตูทางออกเพื่อที่จะไปเรียกรถแกร็บที่หน้าสนามบินได้เลยนะคะ แต่รอบนี้พวกเราเลือกที่จะเดินต่อไปยังห้างจีเวลเพื่อที่จะไปดูน้ำตกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ห้างจีเวลกันนะคะ วิธีการไปก็ง่ายๆเลยค่ะ จะมีป้ายบอกตลอดทางเลยนะคะ และระหว่างทางก็จะมีบูธขายซิมไว้ให้สำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมซิมมาจากประเทศไทยด้วยนะ ซึ่งรอบนี้เราก็เลือกที่จะซื้อซิมที่มินิมาร์ทที่เป็นตัว Hi Tour SIM ทู in วัน ที่จะสามารถใช้แทนบัตร EasyLink ได้เลยค่ะ
พอเดินตามป้ายบอกทางไปเรื่อยๆ เราก็จะเจออุโมงค์ทางเชื่อมไปยังห้างเลยนะคะ แวะถ่ายรูปมุมไกลของห้างด้วยค่ะ และถ้าใครไม่อยากเดินตรงอุโมงค์ทางเชื่อมก็สามารถนั่ง Skytrain มาได้เลยนะคะ จะผ่านน้ำตกจีเวลแบบนี้เลยวิวสวยมากๆ
และเราก็มาแวะกินข้าวที่ชั้น บี ของห้างจีเวลกันนะคะ จะมีวิวน้ำตกจีเวลแบบนี้เลย เราเลือกทานร้านอาหารไทยที่ชื่อว่าแซ่บๆนะคะ จะมีตู้ให้กดเมนูแบบนี้เลย ราคาอาหารจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณจานละสิบกว่าดอลลาร์ค่ะ เตรียมตัวออกจากสนามบินให้เราเดินขึ้นไปที่ชั้นสองของห้าง และสามารถปักหมุดเรียกแกร็บตามหมายเลขเสาที่เรายืนรอได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมากันหลายคนก็สามารถเรียกแกร็บแบบหกที่นั่งได้นะคะ แต่รอบนี้เรามากันเจ็ดคนเลยต้องแยกกันนั่งสองคันเป็น GrabCar ธรรมดาค่ะ คนขับแกร็บที่นี่ใจดีและ friendly มากๆ คอยชวนคุยและแนะนำต่างๆตลอดทางเลยค่ะ
ค่า Grab จากสนามบินถึงที่พัก ตกราคาคันละ สิบหกจุดแปด ดอลลาร์สิงคโปร์ คิดเป็นเงินไทย สี่ร้อย กว่าบาท สรุปรวมราคา สอง คัน เราจ่ายไปประมาณ หนึ่งพัน บาทไทยค่ะ เราพักกันที่โรงแรม Ibis Budget Emerald จะอยู่ย่านเกลังนะคะ ซึ่งเราจองล่วงหน้า สอง เดือนกว่า ได้ราคาห้องละ สองพัน กว่าบาทต่อคืนค่ะ ตัวห้องจะไม่ได้มีขนาดกว้างมาก แต่ภายในสะอาดสะอ้านเรียบร้อยมากเลยค่ะ และปลั๊กที่สิงคโปร์จะไม่เหมือนปลั๊กที่บ้านเรานะคะ แต่ที่นี่มีหัวปลั๊กแบบไทยให้เราใช้ได้ด้วยค่ะ เมื่อเช็คอินที่พักเรียบร้อยเราก็ทำการเรียก Grab เพื่อที่จะไปเที่ยวต่อในช่วงบ่าย โดยเริ่มต้นจากการเรียก Grab ไปที่สิงคโปร์ไฟเออร์ค่ะ ระยะทางประมาณ สี่ กิโล ตกราคาคันละ แปดจุดแปด เหรียญ คิดเป็นเงินไทย สองร้อย กว่าบาทค่ะ ปรากฏว่าพอมาถึงสิงคโปร์ไฟเออร์เขาปิด maintenance นะคะ เราเลยพากันเดินชมวิวเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งเมอรีนาเบย์แซนด์ค่ะ วิวจากตรงนี้จะมองเห็น Supertree และโดมอุโมงค์ต้นไม้จากฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะ เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเจอสะพาน ดี เอ็น เอ ที่มีชื่อเสียงนะคะ เราจะข้ามสะพานตรงนี้เพื่อไปตรงเมอรีนาเบย์ค่ะ ถึงแล้วนะคะเมอรีนาเบย์แซนด์ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาแม่ๆของเราเข้าไปดู Art Science Museum นะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วมาแล้วไม่ได้เข้าไปชมนะคะ เดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูว่าน่าตื่นเต้นขนาดไหนค่ะ เสร็จจาก Art Museum นะคะ เราก็เดินเท้าต่อไปประมาณ เจ็ดร้อย เมตร เพื่อที่จะไปดู Supertree นะคะ พอเริ่มเย็นแล้วพวกเราก็เตรียมตัวที่จะไปดูโชว์น้ำพุแสงสีเสียงที่ฝั่งเมอร์ไลออนนะคะ และด้วยความที่เมอร์ไลออนกับเมอรีนาเบย์อยู่กันคนละฝั่ง เราก็เลยเรียกแท็กซี่ไปลงที่หน้าห้างวันฟูเลตันนะคะ ซึ่งจะอยู่ติดกับเมอร์ไลออนเลยค่ะ ค่าแท็กซี่รอบนี้ตกอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่แปด เหรียญ คิดเป็นเงินไทยประมาณ สามร้อย บาทค่ะ พอดูโชว์เสร็จเราก็เดินออกมารอเรียกรถ Grab ที่ฝั่งตรงข้ามของโรงแรม The Fullerton Hotel นะคะ ซึ่งจะมีบันไดให้เดินทางเชื่อมขึ้นมาจากเมอร์ไลออนพาร์คเลยค่ะขากลับรอบนี้เราปักหมุดไปที่ร้านหลงกี่บากุเตนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมที่พักของเรา พอกินเสร็จเราจะสามารถเดินกลับโรงแรมได้เลยค่ะ และค่า Grab รอบนี้ก็อยู่ที่ สิบหกจุดแปด เหรียญนะคะ คิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทค่ะ เช้าวันต่อมาเราเรียกรถ Grab ไปที่ Potato Head นะคะ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของสิงคโปร์ที่คนจะนิยมไปถ่ายรูปกันนะคะ และก็จะสามารถเดินต่อไปยังไชน่าทาวน์แล้วก็พาแม่ๆไปไหว้พระที่วัดพระเขี้ยวแก้วได้ด้วยค่ะ เห็นแม่ๆบอกว่าอยากลองนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินของที่บ้านเขานะคะ เราก็เลยจะพาแม่ๆนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินจากสถานีแม็กเวลที่อยู่ใกล้ๆกับวัดพระเขี้ยวแก้ว เพื่อที่จะไปลงที่สถานีดูบิแกนนะคะ ซึ่งจะเป็นที่ที่เราเดินทางไปแคนนิงพาร์คเป็นแหล่งเช็คอินแหล่งใหม่ของที่สิงคโปร์เช่นกันค่ะ พอเริ่มมารถไฟฟ้าใต้ดินได้เดินเยอะก็เริ่มเหนื่อยกันแล้วค่ะ แอบแวะนั่งพักแป๊บหนึ่งถึงแล้วค่ะสวนสาธารณะแคนนิงพาร์คที่จะมีอุโมงค์ต้นไม้ไว้ให้ถ่ายรูปที่กำลังเป็นที่นิยมกัน แต่พอมาถึงปรากฏว่าคิวยาวมากทางเรารอไม่ไหว ถ้าใครอยากจะมาถ่ายรูปตรงนี้แนะนำให้ plan เดินทางออกมาแต่เช้าๆเลยนะคะ เดินกลับไปที่ เอ็ม อาร์ ที นะคะ เพื่อที่จะเดินทางต่อไปที่สถานี Harbourfront เพื่อจะพาแม่ๆไปนั่ง cable car ข้ามไปที่เกาะเซนโตซากันค่ะ ค่า cable car คนละ สามสิบห้า เหรียญนะคะ เป็นเงินไทยประมาณ เก้าร้อย บาท พอขึ้นมาเห็นวิวจากด้านบนคือสวยมากนะคะ คุ้มมากกับที่ขึ้นมาแม่ๆเราตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ จะเห็นวิวบนเกาะเซนโตซาทั้งหมดเลยนะคะ เห็นชายหาดแล้วก็ทะเลด้วยค่ะ คุณน้าก็ดมยาดมไปหนึ่งแมตช์นะคะ เพราะว่ากลัวความสูง ถึงเกาะเซนโตซาเขาบอกว่าต้องมาลองของดีตรงนี้ให้ได้นะคะ เป็นเหลาๆที่จะเป็นโยเกิร์ตที่เราสามารถเลือกท็อปปิ้งโรยหน้าได้เองนะคะ พอลองเข้าไปก็อร่อยถูกใจมากเลยค่ะ จากนั้นเราเดินทางกลับด้วย เอ็ม อาร์ ที นะคะ นั่งตรงยาวไปลงที่สถานีเกลัง เพื่อที่จะเดินต่อไปกินข้าวแล้วก็กลับที่พักกันค่ะ เช้าวันต่อมาเราต้องเดินทางกลับประเทศไทยกันแล้วนะคะ และรอบนี้เราเลือกที่จะเรียกรถ Grab Van นะคะ ที่จะสามารถนั่งได้สูงสุดถึง สิบสอง คน แต่ราคาก็จะแรงกว่าที่เราเรียกรถ Grab ธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่เพื่อความสะดวกสบายของแม่ๆต้องยอมจ่ายแพงกว่านิดหน่อยนะคะ ภายในก็ดูกว้างขวางมากนะคะ วางกระเป๋าได้ครบทุกใบ และก็ยังเหลือที่นั่งด้วย เราสามารถปักหมุดให้รถ Grab ไปส่งเราที่ terminal ที่เราจะต้องขึ้นเครื่องได้เลยนะคะ และขากลับเราบินกับสายการบิน Air Asia ซึ่งจะต้องไปขึ้นที่ Terminal สี่ รถ Grab ก็พาเราวนมาส่งที่ Terminal สี่ โดยที่เราไม่ต้องนั่ง shuttle bus ต่อมาจาก Terminal หนึ่งเลยค่ะ คือตอนแรกเราปักหมุดไปที่ Terminal หนึ่งนะคะ แต่พอคุยกับ Grab อีกทีเขาบอกว่าเขาสามารถเรามาส่งที่ Terminal สี่ ได้เลย ก็เลยโอเคนะคะ ราคาค่า Grab จากที่พักมาที่สนามบินถ้าเป็นราคา Grab Van อยู่ที่ หกสิบจุดแปด ดอลลาร์สิงคโปร์ค่ะ สรุปรวมราคาค่ารถ Grab ตลอดทริปของเราในครั้งนี้นะคะ โดยเราจะคิดเป็นราคาต่อ หนึ่ง คันนะคะ จะเฉลี่ยอยู่ที่คันละ หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์สิงคโปร์ค่ะ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ซึ่งถ้าเดินทางกันหลายคนนะคะ ค่ารถก็เฉลี่ยตกอยู่ที่คนละ เจ็ดร้อย ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ และเราคิดว่าอยู่ในเรทราคาที่พอรับได้นะคะ ถ้าแลกกับความสะดวกสบายของผู้ใหญ่ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมี plan จะเดินทางไปเที่ยวสิงคโปร์แล้วกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเดินทางยังไง ก็ลองดูคลิปนี้ของเราประกอบการตัดสินใจได้เลยนะ